สวัสดีครับผมชื่อลุงตีครับอยู่ที่ตรงตรงเมื่อก่อนผมเป็นกายอยู่ เกี่ยวกับตอมโลมาและอืดอ้อ จึงหม้อไปห้าหม้อก็ หม้อหนัดสร้างเดือน ไปเอายาเป็นตุ้งกินกันเบื่อพอมาอยู่โบสถ์ที่นาครโบสถ์นามวนโรคโรคก็ให้กลับไปเจ้าไว้พอดครับ